กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ JACKLEKK Channel นะฮะในใช้คำว่าช่วง ของแรงซึมเศร้าแล้วกันนะฮะรวมไปถึง ตัวผมด้วยนะครับเอาตรงไม่อยากมานั่งพูดพร่ำพรรณนาอะไรเลยอยากนอนนะครับอยากหลับแล้วก็ลืมๆไปว่าผลฟุตบอลมันเป็นยังไงแต่ว่าก็ต้องพูดกันสักหน่อยก็แล้วกันนะต่อวันนี้จะพยายามมาพูดคุยถึงประเด็นหลังเกมกันบ้างกันแล้วกันซึ่งทีมงานมันก็เหมือนตั้งใจแกล้งผมนะคือตอนผลงานดีๆมันก็ไม่ทำหรอกคลิปแบบหลังเกมอ่ะพอผลงานกูแย่นะมันขยันชวนกูอัดจังเลยนะฮะมาพูดถึงเกม liverpool ที่ไปเยือนวูฟกันหน่อยกันละกันจริงๆคู่นี้ก็เพิ่งเจอกันมาในเกม FA Cup ด้วยซึ่งเกม FA Cup นะ liverpool ก็ชนะมาได้ 1-0 แต่เอาตรงๆถ้าย้อนดูรายละเอียดในเกมนะเกมนั้น liverpool ไม่ได้ดีกว่าวูฟเท่าไหร่นะแต่ว่าสุดท้ายก็เข้ารอบไปแล้วเข้ารอบไปก็ไปแพ้ไบรตันตกรอบก็ไม่รู้จะเข้าไปเพื่ออะไรนะครับอ่ะมาถึงเกมที่ premier League ที่เพิ่งจบไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ เรียกว่าแพ้วูฟไปแบบสู้ไม่ได้อีกแล้วลูกการที่ใช้คำว่าสู้ไม่ได้บ่อยไปหน่อยนะฮะแพ้ไปแบบขาดลอย3-0ฮะ ถ้าถามถึงประตูที่เสียในเกมนี้แต่ละลูกก็ต้องใช้คำว่า ทุเรศนะครับทุเรศมากๆนะครับลูกแรกเนี่ย ผมจำได้ว่ามันเป็นการยืนกันค่อนข้างแบบหละหลวมมากๆแล้วก็ดูไม่มีสมาธิเลยคนที่หลุดตำแหน่งคนแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือโจโกเมสนะครับซึ่งบอลก็ถูกตักเข้ามาตรงตำแหน่งที่โจโกเมสมันหลุดไปนั่นแหละซึ่งมันเป็น basic ง่ายๆของการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วคือพอนักเตะคนไหนหลุดตำแหน่งเนี่ยบอลมันจะถูกโยนไปตรงจุดนั้นซึ่งมันเป็นจุดที่มันมีพื้นที่ว่างพอดีซึ่งโจโกเมสผมก็ไม่แน่ใจว่าจังหวะนั้นเขาตามขึ้นไปหรือว่าดันตัวเองขึ้นไปสูงจากพื้นที่ของตัวเองเพื่ออะไรสุดท้ายก็โดนตักบอลมาในพื้นที่ว่างแล้วคนที่จะคอยซ้อนคอยประคองอย่างโจเอลมาติปก็ดันไม่เข้าบอลอีกพอบอลมันหลุดไปถึงในเขตโทษฮวางฮีชานผมจำได้เหมือนโจโกเมสก็วิ่งกลับมาแล้วแต่โจเอลมาติปก็เหมือนกับไปกักกักกับโจโกเมสอีกว่าใครจะเข้าใครจะสกัดสุดท้ายโดนปาดเข้ามาแล้วก็โดนโจเอลมาติปเข้าเป็นประตูไปก็ไม่รู้จะโทษใครก็คงต้องบอกว่า ผมว่าหลุดสมาธิกันทั้งทีมคือส่วนหนึ่งผมมองว่า liverpool มันอยู่ในช่วงที่มันไม่มีความมั่นใจเลยครับคุณผู้ชมฮะ ผมมองว่าคือนักเตะรู้แล้วล่ะว่าจะไม่ต้องไม่เสียประตูก่อนไม่เสียประตูเร็วแต่พอมันเล่นด้วยความกดดันเล่นด้วยความเกรงว่าเฮ้ยทีมกูมันไม่ดีว่ะทีมกูมันแย่ว่ะตอนนี้ต้องพยายามเล่นให้มันรัดกุมรอบคอบที่สุดซึ่งไอ้ความรัดกุมรอบคอบเหล่านั้นแหละมันเป็นตัวกดดันให้แต่ละคนมันผิดพลาดจนทำให้เกิดประตูแรกอ่ะส่วนประตูที่2 ผมก็มองว่ามันเป็นความผิดพลาดของ liverpool อีกแล้วแหละเพราะมันขาดการสื่อสารกันระหว่างโจโกเมสกับอาริซอนเบเกอร์ คือจริงๆจังหวะนั้นเนี่ยอาริซอนเบเกอร์ควรจะบอกโจโกเมสให้ปล่อยหรืออะไรก็ตามแต่เพื่อที่ตัวเองจะได้เล่นกับบอลได้ง่ายขึ้นหรือถ้าโจโกเมสจะเล่นเองจังหวะนั้นก็ควรจะต้องหม่งสกัดให้ดีกว่านี้คือจังหวะนั้นเนี่ยโจโกเมสพยายามหม่งสกัดแต่มันเป็นการหม่งสกัดเข้ามาในกรอบเขตโทษอีกทีซึ่ง มันก็ไม่น่ามีกองหลังคนไหนทำแบบนั้นนะกับการหม่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็เลยนำไปสู่การเสียประตูซึ่งจริงๆว่าจังหวะแรกก็ติดบล็อกแล้วรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็โดนซ้ำเข้าไปสุดท้ายจ่อๆแบบนั้นมัน ก็ไม่เหลือแล้วฮะแล้วพอเกมมัน 2-0 ตั้งแต่ ไม่ถึง15นาทีเนี่ยกับ liverpool ชั่วโมงเนี่ยก็ใช้คำว่าจบได้เลยจบตั้งแต่15นาทีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยประตูที่3แทบไม่ต้องพูดถึงเลย liverpool อ่ะในครึ่งแรกเนี่ยหลังจากโดนไป 2-0 ถามว่าเกมดีขึ้นไหมก็ไม่ได้ดีขึ้นมีจังหวะหวาดเสียวไหมก็แทบจะไม่มีครึ่งหลังดีขึ้นมาหน่อย ประมาณสัก10นาทีที่เหลือก็ป้อแป้เหมือนเดิมสุดท้ายจบ 3-0 เรียบร้อยแบบสู้ไม่ได้ด้วยอ้าว
โดยรวมแล้ว 3 ลูกนี้ครับพี่ ถ้าให้พี่แจ็คเลือกว่าลูกไหนที่คิดว่ารับไม่ได้ที่สุดใน 3 ลูกนี้
ผมให้เป็นลูกแรกแล้วกันเพราะว่ามันเป็นจุดที่นำไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างคือทั้งทีมรู้อยู่แล้วว่าทีมมันฟอร์มไม่ดีเว้ย มันควรจะประคับประคองช่วยกันเพื่อไม่ให้เสียประตูแรกเร็วเพราะทีมมันรู้อยู่แล้วว่าในยามที่มันฟอร์มไม่ดีเนี่ยถ้าเสียประตูแรกเร็วเนี่ย มันไล่ควายแล้วนะแล้วทีมตัวเองก็เร่งไม่ขึ้นมันไม่ใช่ liverpool ยุคก่อนๆที่มันยังแบบโดนนำ 2-0 แฟนบอลยังนั่งกระดิกตีนรอได้ว่าเดี๋ยวก็กลับมาได้ซึ่งชั่วโมงนี้มันไม่ใช่ไงสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าประตูแรกเป็นจุดเริ่มต้นของความอัปยศในเกมนี้นะ
ในบรรดา 11 ตัวผู้เล่นครับพี่ในวันนั้นเนี่ย คนที่ให้พี่แจ็คคิดว่าคนไหนที่คะแนนน้อยที่สุด และนักเตะคนไหนที่คิดว่าเล่นดีที่สุดในเกมนั้น เอาน้อยที่สุด
ในเกมนั้นถ้าถาม ว่านักเตะคนไหนน้อยสุดคะแนนใช่ไหมแล้วก็นักเตะคนไหนคะแนนมากสุด โอ้โห คะแนนน้อยสุดนี่ให้ได้หลายคนเลยนะให้ได้หลายคนเลย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่ก็ต้องติด top list อยู่แล้วโจโกเมสโจเอลมาติฟ ผมว่าไม่ดีทั้งทีม ข้างหน้าก็ติดได้หมดนะสำหรับนักเตะคะแนนน้อยกักโปนูนเยสหรือแม้แต่ซาร่าเองทุกคนดูต่ำกว่ามาตรฐานไปหมดเอาเป็นว่าเธอถามว่าคนไหนนักเตะฟอร์มแย่แล้วนะคะแนนน้อยเนี่ยผมพูดได้หลายคนเลยแต่ถ้ามีสักคนสองคนที่ผมรู้สึกว่าอ่ะโอเคมันยังพยายามสู้อยู่นะก็อลิสันเบเกอร์ผมว่าเขาก็ พยายามเต็มที่แล้วเพียงแต่ไอ้ผู้เล่นที่อยู่เหนือกว่าเขาหรืออยู่หน้าเขาเนี่ยมันไม่ช่วยเขาเลย อีกคนนึงก็คือไอ้เจ้าหนูดาวรุ่ง บาเซติกที่ อย่างที่บอกไปในรายการหลายๆที่นะว่าถ้าทีม liverpool ชุดนี้ คนที่โดดเด่นที่สุดในทีมเป็นเด็กอายุ 18 ที่เพิ่งเดบิวต์กับ liverpool ชุดใหญ่ไปไม่กี่เกมเนี่ย นั่น liverpool ต้องไปนั่งส่องกระจกดูตัวเองแล้วว่าสภาพทีมมันแย่ขนาดไหนนะถ้าดูจากฟอร์มณตอนนี้แล้วถามว่า liverpool ควรจะจบที่อันดับไหนก็คงไม่ใช่อันดับที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะถ้วยไหนก็ตามนะเพราะว่ามันไม่ดีจริงๆมันแย่กว่าทีมอย่างไบรตันมันแย่กว่าทีมอย่างฟูแล่มมันแย่กว่าทีมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายซึ่งผมว่าอันดับที่อยู่ณตอนเนี้ยก็เหมาะสมแล้วก็ย้อนกลับไปที่คำพูดที่มันคลาสสิกเลยอันดับตารางคะแนนมันไม่เคยโกหกใครอยู่แล้ว liverpool อยู่กลางตารางก็เล่นสมแล้วที่เป็นทีมกลางตารางนะ สุดท้ายแล้วก็คงต้องบอกว่าแฟน liverpool ถามว่า เข้าใจไหมว่ามันต้องมีหงุดหงิดมันต้องมีด่าแฟนบอลด่านักเตะบ้างอะไรบ้างก็เข้าใจอะแต่ว่าสุดท้ายก็คงต้องเชียร์กันต่อไปนะคือเราก็ ทำอะไรไม่ได้อะคือสุดท้ายเราก็เป็นกองเชียร์โอเคในบางเกมเราอาจจะหงุดหงิดบ้างแหละมันไม่เป็นอย่างใจที่เราคิดไว้อะนะจากที่เคยดูทีมนี่มันดีๆสุดท้ายกลับมาเป็นทีมที่โอ้โหแทบจะไร้จิตวิญญาณไม่มี passion อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่บอกก็ก้มหน้าก้มตาแล้วก็เชียร์กันต่อไปสุดท้ายเราเชียร์ที่สโมสรนะไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนดีหรือไม่ดีมันก็ต้องเชียร์กันต่อไปก็เชื่อมือเจอร์เก้นคล็อปแล้วกันหวังว่าฤดูกาลนี้มันจะไม่แย่ไปกว่านี้แล้วลองดูซีซั่นหน้าว่าเขาจะดึงความเป็น liverpool แบบที่เขาเคยเป็นได้หรือเปล่านะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันจริงๆถ้าให้นั่งด่าก็น่าจะได้ด่ากันได้อีกเป็นชั่วโมงแหละใครที่ อยากระบายก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าเฮ้ยปัญหาของ liverpool ซีซั่นนี้มันเกิดจากอะไรตัวนักเตะไหมผู้จัดการทีมไหมหรือว่าไประดับผู้บริหารเจ้าของสโมสรไหมลองแชร์กันลองแชร์กันแล้วคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนใครที่ดูแล้วชื่นชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับก็จะพยายามกลับมาพูดคุยกันบ่อยๆหรือใครอยากรู้เรื่องอะไรอยากพูดคุยเรื่องอะไรก็เหมือนกันคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th อารีฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง